ควีนทูป
เออควีนปิดเทอมวันไหนอะลูก
วันที่สิบค่ะ
สิบจะถึงเนี่ยนะ หมอมีนึกขึ้นมาได้อะลูก ช่วงเดือนนี้หมอมีมีคิวงานเยอะมากเลยอะต้องเดินทางบ่อยด้วยอะไอ้ที่เรา plan ไว้ว่าเราจะไปเที่ยวกันน่ะ ยกเลิกไว้ก่อนได้ไหมลูก
อ๋อ
มันมีงานเข้ามาเยอะเลยอะลูกช่วงนี้ ทำงานไว้ก่อนนะ ถ้าเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันก็ได้ แต่ว่าช่วงที่หม่ามีไม่อยู่บ้านใช่ไหมหม่ามีก็จะให้พี่เนยอะมาอยู่เป็นเพื่อนลูกดีไหม ควีนจะได้ไม่เหงาไงมีพี่เนยมาอยู่เป็นเพื่อนโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวหม่ามีบอกพี่เนยให้มาอยู่เป็นเพื่อนควีนนะคะ
อ้าวหนูจะไปวันนี้เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งหม่ามีก็ต้องเดินทางแล้วเนี่ย
โอ้
รีบกลับค่ะ ไม่นานหรอก
One hour later.
ตืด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 
อ้าวควีนลูก ตังไม่กินขนม
ขอบคุณค่ะ
เผื่อว่าหม่ามีมาถึงช้าใช่ไหมลูกก็โทรสั่งข้าวให้มาส่ง แล้วก็เอาเงินนี้กินข้าวไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กดีไม่ดื้อกับพี่เนยนะคะ
ค่ะ
พี่เนยฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายลูกหม่ามีรีบกลับค่ะ
Later.
พี่เนยไปซื้อขนมร้านยายกินกันไหมคะ
ได้ค่ะ น้องควีนเห็นแล้วเหรอคะ งั้นไปซื้อขนมที่ร้านยายกัน
ไป
บาย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุดยอด
ลบดิลบลบลบไปเฮ้ยทางนี้ทางนี้
Twenty minutes later.
อืม พี่เนยหนูปวดฉี่อ่ะ
ค่ะ
ดูไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวหนูมา
โอ้ย ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ตรงมาเลยค่ะ มาเจอวงเวียนก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ค่ะ อุ๊ย มาแล้ว เท่าไหร่คะ
สองร้อยครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ย ตังค์ไม่พออ่ะ ทำไงดี นี่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยทันไหมเนี่ย
ทันค่ะยังยังยังไม่ถึงตาใครหนูไปค่ะ
สุดยอด ตุ้ง
มาแล้วมาแล้ว
One hour later.
พี่เนยหนูหิวแล้วอ่ะ เราสั่งข้าวมากินกันดีไหม
อืม อืมไม่ไม่ดีกว่าน้องควีนพอดีพี่ว่าพี่มีธุระอะเนี่ยอีกแป๊บนึงหม่ามีก็จะกลับมาแล้วพี่ไปทำธุระก่อนนะพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะน้องควีน ไปค่ะโอ๊ยมีสายเข้ามาพอดีเลยฮัลโหลค่ะ
อืม ไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอคะ อืมกินคนเดียวก็ได้ ฮัลโหลค่ะลุงชาย หนูขอผัดกะเพรากล่องนึงนะคะ ส่งบ้านศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ดูหนังต่อดีกว่า ข้าวมาแล้ว
ข้าวมาเลยหนู
เท่าไหร่คะลุง
เอ้ย สี่สิบบาท
อ๋อ โอเคค่ะ รอแป๊บนึงนะ เอ้า ตังค์ไม่ได้อยู่บนโต๊ะเหรอ เอ้า แล้วตังค์หายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ก็ยังวางไว้อยู่บนโต๊ะอยู่เลยนี่นะ หายไปไหนได้ล่ะ มีโต๊ะบ้างไหม ทำไงดีเนี่ย จะบอกลุงเขายังไงดี อืม อ่าลุงค่ะพอดีหนูเงินไม่มีค่ะ เดี๋ยวหมวยกลับมาค่อยมาจ่ายให้ได้ไหมคะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วสั่งทำไมอ่ะ โอ้โหเสียเวลาคนส่งวะเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ไอ้หนูนี่ใช้ไม่ได้นะ ทีหลังไม่อยากสั่งนะต้องไม่มีตังค์อ่ะ
เออขอโทษค่ะ
ไม่เอาไม่ให้ไม่ต้องกิน
ขอโทษนะคะหนูขอโทษค่ะ โอ้ย สงสัยต้องรอให้หม่ามีกลับมาแล้วล่ะสิ โอ้ยอะไรเนี่ย หิวก็หิว เงินก็ดันมาหายอีก
Three hours later.
น้องควีนหม่ามีกลับมาแล้วลูก อ้าวพี่เนยกลับไปแล้วเหรอลูก
พี่เนยกลับไปแล้วค่ะหม่ามีเห็นว่ามีธุระด่วน
อ้าวเหรอ แล้วลูกกินอะไรแล้วยังอ่ะ
ยังเลยค่ะหม่ามี
อ้าวก็หม่ามีให้เงินลูกไว้กินข้าวแล้วนี่
ก็เงินลูกอะวางไว้บนโต๊ะแล้วมันก็หายไปค่ะเพราะจะใช้อะก็เลยไม่ได้กินข้าวอะ
โหลูก โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวหม่ามีไปทำอะไรให้ลูกกินก่อนนะรอแป๊บนึงนะลูก
เงินมันหายไปได้ยังไงนะ
Day two.
โอ้ย มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยอะดูดิ ลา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  ลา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 
พี่เนยกล่องอะไรอะคะ
อ๋อพอดีพี่แอปของมานิดหน่อยนะน้องควีน เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวพี่เนยเห็นเงินหนูไหมอะคะ หนูจะไปซื้อขนมอะแต่ว่าไม่เห็นเงินอะ
เงินอะไรเหรอน้องควีน
เงินที่วางไว้บนโต๊ะอะค่ะ
น้องควีนจำผิดหรือเปล่าไปวางไว้ตรงไหนในบ้านหรือเปล่า พี่อยู่ตรงนี้ตั้งนานไม่เห็นมีตังค์อยู่บนโต๊ะนี้เลย น้องควีนลองไปหาดูก่อนหาดูดีๆปะ
เออโอเคค่ะ
น้องควีนอาจจะจำผิดก็ได้ อืม
ฮัลโหลมามีอยู่ไหนแล้วอะคะ วันนี้มามีรีบกลับได้ไหมอะคะ มามีเงินลูกหายอีกแล้วอะ โอเคค่ะโอเคค่ะเจอกันนะคะ หายไหม
Tomorrow.
เอาไว้กินขนมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมามีจะรีบกลับนะคะ
ไปแล้วเหรอคะ
ใช่เป็นเด็กดีไม่ดื้อกับพี่เนยนะคะ
บ๊ายบาย หนังดีกว่า
เฮ้ยพี่อยากดูเพลงฟังเพลงเถอะ
วินะนางเอกสวยอะ โอ้ย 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 พี่เนยหนูไปเข้าน้ำก่อนนะ เหมือนจะท้องเสีย
อ๋อได้ได้ได้ตามสบายเลยน้องควีน
โอเคหนูมานะ
จ้า ออกมาหรือ ยังนะ
หยุดนะพี่เนยทำไรอ่ะ
โอ๊ยเปล่าพี่ไม่ได้เอาไปน้องควีน
โอ้เห็นชัดขนาดนี้ พี่เนยนี่เองที่เป็นคนเอาเงินของหนูไป
เปล่าพี่ไม่ได้เอาไป
มามีเข้ามาได้แล้วค่ะ มามีค่ะพี่เนยขโมยของเราของลูกไปค่ะ
เนยทำไมทำแบบนี้อะคะเนยไม่รู้เหรอคะว่าการเอาเงินของคนอื่นเอาของของคนอื่นเนี่ยมันไม่ดี ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
หนูพอดีว่าเงินหนูไม่พอใช้อะค่ะ หนูก็เลยเอาเงินของน้องไปนิดหน่อย
เนยนะเนยไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าเงินไม่พอก็ขอพี่ได้นะ ขอเพิ่มกันได้ คุยกันได้อะไม่น่าทำแบบนี้เลย
หนูขอโทษค่ะต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะพี่ น้องควีนพี่ขอโทษนะ
เอาไงอะเราอะลูก จะยกโทษให้พี่เขาไหม
ค่ะ แต่พี่เนยต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำอีก
ค่ะพี่สัญญาเดี๋ยวพี่จะเอาเงินที่ขโมยของน้องควีนไปคืนมาทุกบาททุกสตางค์เลยพี่สัญญาค่ะ
มามี่ค่ะพี่เนยอย่า เอฟ หนักมาก
เอฟอะไร
เอฟ เสื้อค่ะ
น้องควีน
เนยนะเนย ทีหลังอะนะ ถ้าเกิดว่าเห็นอะไรชอบอะไรอะให้เวลาตัวเองสักสามวันก่อน ว่าเราอะถามตัวเองว่าเราอะอยากได้ของนั่นจริงหรือเปล่า ถ้าผ่านไปสามวันแล้ว เราไม่รู้สึกอยากได้แล้ว ก็ไม่ต้องไป เอฟ มัน ขืนเนยยัง เอฟ แบบ ขาดสติแบบนี้นะ พี่บอกเลย มีร้านหมดร้านเนยเอ้ย
สาธุ
เล่นไปเล่นไป
ก็จบแล้วนะคะเพื่อนๆกับคลิปหนังสั้นพี่เลี้ยงขี้ขโมยของน้องควีน ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ควีนด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องควีนก็เลยมีคำถามจะถามเพื่อนๆค่ะ ว่าพี่เนยขโมยเงินของน้องควีนไปทำอะไรคะ ถ้าเพื่อนๆทราบคำตอบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกน้องควีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องควีนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Stay cool be queen bye.